สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับ 3 เทคนิคสำคัญนะคะ ที่ใช้ในการดูสารละลาย ว่าละลายได้หรือไม่ละลายนะ 3 เทคนิคสำคัญที่ใช้ในการดูสารประกอบว่าสารประกอบเนี้ยละลายได้หรือไม่ละลาย วันนี้ใครที่เขียนสมการเคมีไม่เป็นหรือเขียนสมการเคมีแล้วติดปัญหาการใส่สถานะของสารเราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราครูจะให้ 3 เทคนิคที่จะดูว่าสารเนี้ยละลายน้ำได้หรือไม่ละลายเพื่อที่เราจะได้นำมาปรับใช้เวลาที่เราเขียนสมการเคมีนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันค่ะ ภาพเสียงชัดไม่ชัดบอกครูด้วย ใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันนะคะ ก็วันนี้จะเป็น 3 เทคนิคมาดูสารประกอบว่าอะไรเอ่ยที่ ละลายน้ำไม่ละลายน้ำนะคะ
สารละลาย ว่า ละลายได้ที่จะดูว่าสารเนี้ยละลายน้ำได้หรือไม่ละลายเพื่อ
โอเค เสียงครูมาแล้ว เวลาที่น้องๆหนูๆเขียนสมการเคมี หนูๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราเขียนสมการเคมีสารบางตัว สารประกอบบางตัว หรือ สารบางตัวเราใส่สถานะของแข็ง บางตัวเราใส่สถานะของเหลว และบางตัวเราจะใส่สถานะเป็นสารละลาย หนูๆเคยสงสัยกันหรือเปล่า วันนี้ครูจะมาบอกให้ 3 เทคนิคง่ายๆ วันนี้เราจะมาไม่นานนะคะ ครูจะมาให้ 3 เทคนิคดูว่าสารประกอบเนี้ยละลายได้ไหมหรือไม่ละลาย เพื่อที่วันหลังครูจะมาไลฟ์การเขียนสมการเคมี เป็นสมการไอออนิก จะได้ใส่สถานะได้ถูกนะ ใครที่เขียนสมการเคมีไม่ได้หรือเกิดปัญหาในการที่จะใส่สถานะของสารวันนี้เข้ามาแล้ว ทักทายสวัสดีกันนะคะ จุดเริ่มต้นเลย เวลาที่เราดูการเขียนสมการเคมีจะมีบางสมการนะคะ ก็จะมีเป็นถ้าเราใส่ตัว S ตัวนี้แสดงว่าเป็นของอะไรคะ ของแข็งใช่ไหม ของแข็งที่เป็นสถานะ แสดงว่าสารเนี้ยไม่สามารถไม่ละลายเนาะ แต่ถ้าเราใส่สถานะ AQ หรือ Aqueous ก็คือสารละอะไรนั่นเอง สารละลายนะคะ ที่เราใช้กันเนาะ หรือถ้าตัว G อันนี้ก็คือเป็นอะไร เป็นแก๊สนะคะ ถ้าเราจะใส่สารสถานะอะไร วันนี้เราจะมาดูกันว่าสารประกอบตัวนี้ละลายได้หรือไม่ละลายครูเอามาให้3เทคนิคจริงๆมีเทคนิคมากกว่านี้มีวิธีการดูมากกว่านี้แต่วันนี้เราเอามาแบบฉบับกระชับนะคะให้ดู3เทคนิคนี้ก็พอที่น้องๆจะทำนายได้และก็จะทำคะแนนได้อารัญญาสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันนะคะคิดถึงทุกๆคนนะคะช่วงนี้โควิดหยุดกันอ้าวมาเริ่มเลยนะจะได้ไม่ดึกมากวันนี้มาดู3เทคนิคนะคะในการละลาย มาดูอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยโซเดียมคลอไรด์ถ้าหนูเห็นรูปอย่างนี้ครูให้ทายว่าละลายได้ไหม ครูเอา เนื้อหามาจาก textbook เพื่ออะไรเพื่อที่จะมาอธิบายให้หนูเข้าใจง่ายแต่จริงๆแล้วหนูเอาความรู้ที่ครูสอนเนี่ยไปใช้ทำข้อสอบทั่วๆไปนะลูกอย่างเรื่องนี้เป็นการปรับพื้นฐานเคมีทั้งหมดเลยใครที่พื้นฐานไม่ดีมาปรับพื้นฐานกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานสำหรับน้องๆหนูๆที่เพิ่งเริ่มเรียนเคมีหรือน้องที่จะสอบเนี่ยกำลังจะสอบม.4 ห้องปกติเนี่ยเราก็ใช้ได้หรือใครที่จะเตรียมสอบวมวพสวทหรือพี่ๆม.ปลายใช้ได้หมดเลยไม่ใช่เห็นเอ๊ะครูเอามาจาก textbook น่าจะไกลตัวเราจริงๆแล้วไม่ใช่การอ่าน textbook เนี่ยเราจะเข้าใจง่ายชัดเจนกว่าแล้วก็ถูกต้องแม่นยำกว่าอ่ะครูให้ดูรูปนี้โซเดียมคลอไรด์รู้ไหมว่าโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงเราละลายน้ำไหมใครตอบได้ว่าละลายหรือไม่ละลายถ้าละลายกด1ให้ครูหน่อยใครที่เข้ามาแล้วถ้าโซเดียมคลอไรด์ใครที่บอกว่าละลายได้ละลายได้กด1ถ้าละลายไม่ได้กด2หน่อยแล้วใครเข้ามาแล้วโซเดียมคลอไรด์สามารถละลายได้ไหมถ้าละลายได้กด1ให้ครูนะคะถ้า ละลายไม่ได้กด2ครูจะได้รู้ว่าหนูเข้าใจกันหรือเปล่าถ้าใครที่เข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ถูกครูจะได้อธิบายได้ถ้าหนูเข้าใจเรื่องที่ครูจะสอนวันนี้ได้3เทคนิคที่ครูให้หนูจะสามารถเขียนสมการเคมีได้โดยที่ใส่สถานะได้ถูก ปกติเวลาเขียนสมการเคมีก็เขียนแค่เอาตัวหน้ามาทำปฏิกิริยากับตัวหลังเอาบวกตัวหน้ามาแต่งงานกับตัวหลังเขียนเสร็จก็ดุลทีนี้วันนี้ครูจะมาให้เทคนิคเพื่อที่จะเอาไปเขียนสถานะนะคะใครรู้ว่าโซเดียมคลอไรด์ละลายได้หรือไม่ได้บอกครูหน่อยเร็วโซเดียมคลอไรด์นะคะหนูเห็นไหมคะว่ารูปเนี้ยโซเดียมคลอไรด์โซเดียมจะแตกตัวเป็นไอออนและคลอไรด์ไอออนหลุดออกจากกันอย่างเงี้ยเป็นสารละลายเวลาหนูเห็นไอออนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เวลาเราใส่สถานะจะใส่เป็น AQ อย่างนี้นะคะก็คือสารอะไรนั่นเองคือสารละลายแสดงว่าโซเดียมคลอไรด์เป็นอย่างไรคะโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำได้ไหมละลายน้ำได้ ละลายได้นะคะแล้วเรามาดูว่าเรามีเทคนิคอย่างไรดูว่าเห็นสารประกอบตัวเนี้ยวันเนี้ยใครที่มาฟังไลฟ์ครูเวลาครูยกสารประกอบให้หนูจะต้องบอกให้ได้ว่าตัวนี้ละลายค่ะคุณครู เวลาเขียนสมการแตกตัวเป็นสารละลาย ตัวนี้ไม่ละลายค่ะ เกิดเป็นตะกอน เวลาใส่สถานะเป็นของแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ จะต้องบอกได้นะ อ่ะ อย่างตัวนี้ silver nitrate เอมี silver ปกติ silver ไม่ละลายนี่คุณครู silver เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาเกิดสารประกอบ silver nitrate หนูเห็นไหมคะ เขาแตกตัวออกเป็นไนเตรตไอออน ตัวนี้เป็นไนเตรตไอออนอ่ะครูซูมให้ดูเห็นไหมคะ เป็นไนเตรตไอออน ไนเตรตไอออนตัวนี้เป็นไนโตรเจน NO3 ลบอย่างนี้นะ เป็นไนเตรตไอออน เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคที่ครูจะให้วันนี้ 3 ข้อ ว่าอะไรบ้างที่ละลายอะไรบ้างที่ไม่ละลายเนาะอ้าวอย่างตัวนี้อันนี้เป็น NO3 ลบ เห็นไหมคะ สีน้ำเงินตรงนี้เป็นไนโตรเจน ตัว O ตัวเนี่ยล้อมรอบไนเตรตไอออน และตรงนี้เป็น silver ลูกที่ครูให้เนี่ย อันนี้คือ silver ไอออน ถ้าแตกตัวออกเป็นไอออนได้ แสดงว่า silver nitrate สามารถละลายได้ วันนี้ครูให้ key สำคัญ หนูเห็นครูเขียนสารประกอบแล้วหนูต้องบอกให้ได้ เอา 3 เทคนิคไปใช้ก่อน จริงๆมีมากกว่านี้ ครูบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะมีดราม่าครูมันมีเยอะกว่านี้ มีเยอะกว่านี้ แต่ในไลฟ์นี้ครูมาให้ 3 เทคนิค เพื่อที่หนูจะได้บอกได้ง่าย ๆ เลยว่า ตัวนี้ละลาย ตัวนี้ไม่ละลาย จริง ๆ จะมีข้อยกเว้นอื่น ๆ อีกเยอะ ถ้าพูดในไลฟ์นี้จะยาวมากนะคะ ใครอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมที่เยอะและชัดเจน ไปเรียนได้ในคอร์ส Introduction Chemistry หรือคอร์สสำหรับติวม.3 เข้าม.4 สนใจ inbox สอบถามได้นะจ๊ะมาดูกัน ถ้า Silver Nitrate Silver ปกติไม่ละลาย แต่พอมาเป็น Silver Nitrate เขาสามารถละลายได้เห็นไหม อันนี้คือละลายได้ หนูลองมาดูตัวนี้ก่อน Silver Chloride คุณครู Silver เหมือนกัน ทำไมอันนึงละลาย อันนึงไม่ละลาย เคยสงสัยไหมคะลูก ถ้าจับตัวเนี่ยยังเป็นผลึกแล้วตกเป็นตะกอนลงมาอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยแสดงว่าไม่ละลาย แล้วเราดูอย่างไรว่าตัวเนี้ยทำไมละลาย เอ๊ะคุณครูทำไมอ่ะครูให้ดู2บีกเกอร์นี้ ครูให้ดู2บีกเกอร์นี้ เขาเป็น silver เหมือนกันเห็นไหม เป็น silver ไอออนเหมือนกัน แต่ตรงนี้เป็นไนเตรต ตรงนี้เป็นคลอไรด์ทำไมข้างบนละลายได้ อันนี้คือละลาย แล้วทำไมข้างล่างตรงนี้ไม่ละลาย ไม่ละลายแล้วตกมาเป็นตะกอน พอไม่ละลายเนี่ยเป็นตะกอนปุ๊บ เวลาเราเขียนสถานะ เราจะวงเล็บ เราจะไม่วงเล็บเป็น AQ ซึ่งเป็น aqueous สารละลายแล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าอ้าวคุณครูทำไมโซเดียมคลอไรด์เนี่ยละลายแตกตัวเป็นไอออนได้ ซิลเวอร์ไนเตรตทำไมละลายได้ แต่ทำไมซิลเวอร์คลอไรด์ไม่ละลาย พอไม่ละลายหนูเห็นไหมคะลูกเขาก็จับตัวเป็นผลึก จับตัวเป็นผลึกแล้วตกเป็นตะกอนโอเค คุณครูนิสอตัวสวยมากขอบคุณค่ะซอซานขอบคุณมากค่ะอ้าวมาแล้วนะคะ ทีนี้พอเป็น silver chloride เนี่ยจะตกเป็นผลึกไม่แตกตัวเป็นไอออนแบบนี้ เคยสงสัยหรือเปล่า วันนี้ครูก็เลยมาให้ 3 เทคนิคง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ simple ถามว่ามีเยอะกว่านี้ไหม มีค่ะลูก มีข้อยกเว้นมากกว่านี้ แต่ถ้าครูพูดในไลน์นี้มันจะยาว เดี๋ยวหลายๆ คนจะหลับก่อนนะคะ แล้วหลายๆ คนเพิ่งเข้ามาเรียนเคมีครั้งแรก หรือบางคนกำลังแบบเตรียมตัวขึ้นม.4 ถ้าครูเจาะลึกลงไปมาก เดี๋ยวหลายๆ คนจะงงว่าครูพูดอะไรวะเนี่ยนะคะ โอเค มาดูเลยเทคนิคที่1ฟังนะมาดูเห็น2รูปนี้ไหม คำถามแรกที่ครูอยากให้หนูหนูถามตัวเองสงสัย เอ๊ะเคยสงสัยไหมคะ ทำไม silver ไอออน silver chloride ไม่ละลายแต่ silver ไนเตรตละลายครูจะมาให้เทคนิคที่1เทคนิคที่1นะ โอเคไหมเดี๋ยวครูเขียนให้ เทคนิคที่1ของเรานะคะ เวลาเราดูนะ เอาง่ายๆเลย ถ้าเป็นเทคนิคแรกเลยนะ ถ้าเป็นสารประกอบ ถ้าเราพูดหมู่หนึ่งก็ไม่ได้ทุกตัวนะคะ เทคนิคแรก เทคนิคแรก โอเค เทคนิคแรก เทคนิคที่1ถ้าสารประกอบนั้นมี ลิเธียม ลิเธียมบวกละ ลิเธียมอยู่หมู่ไหน ใครบอกได้ เทคนิคที่1ถ้าสารประกอบนั้นมีลิเธียม ลิเธียม ลิเธียมหมู่ไหน ลิเธียมหมู่ไหน ใครตอบได้ ลิเธียมหมู่ไหน ถ้าสารประกอบนั้นมีลิเธียม มีโซเดียม ใครตอบได้บอกครูหน่อย ลิเธียมอยู่หมู่ไหน โซเดียมไอออนอยู่หมู่ไหน เดี๋ยวครูจะสรุปให้ เทคนิคที่1ถ้าสารประกอบนั้นมีลิเธียม มีโซเดียม มีโพแทสเซียม ลายมือครูจะเป็นเหมือนลายมือ ใครเอ่ยลายมือคุณหมอเอาไม่ใช่คุณหมอบางท่านก็ลายมือสวย เป็นลายมือที่แบบหนาถ้าอ่านลายมือครูออกทำข้อสอบได้แน่นอน โอเคเปล่า สวยที่สุดแล้วเนี่ย จะมีลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมแอมโมเนียม ถ้าเห็นพวกนี้โผล่หัวว่าหรือมีอยู่ในสารประกอบครูให้ทายว่าละลายได้หรือไม่ได้ มีลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมแอมโมเนียมไนเตรตไนเตรตยังไม่หมด อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย CH3COO ลบ ใครไม่รู้จักมาก มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เทคนิคที่ 1 ที่จะดูว่าสารประกอบนี้ละลายหรือไม่ละลาย ใครบอกครูได้ว่าส่วนใหญ่อยู่หมู่ไหน ลิเธียมไอออน โซเดียมไอออน โพแทสเซียมไอออน อยู่หมู่ไหน ใครตอบได้ ใครตอบได้มีลิเธียม โอเค เก่งมาก ซอซันหมู่ 1A เดี๋ยวจะตบมือให้ซอซันหน่อย ถูกต้องค่ะ หมู่ 1A ค่ะ โอ้ เก่งมากนะคะ ถ้ามี ลิเธียมไอออน โซเดียมไอออน โพแทสเซียมไอออน แล้วก็แอมโมเนียมไอออน ไนเตรตตัวนี้เป็นอะซิเตต อะซิเตตเขียนได้2แบบนะลูก หรือครูเขียนให้บางคนเคยเห็นแล้วโอ้คุณครูมันคือตัวอะไรเนี่ย หรือ C2H3O2 ลบ เขาเป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะ เขาเป็นสารกลุ่มอะซีอะไรคะลูก กลุ่มอะซิเตตนะคะ มาจากกรดอะซิติกนั่นแหละ อ่ะ ครูให้ทายว่าเทคนิคที่1ของครู ถ้าเห็นสารประกอบพวกนี้ออกมา 1 2 3 4 5 6 ตัวนี้ออกมาละลายหรือไม่ละลาย ใครบอกว่าละลายกด1หน่อย ถ้าไม่ละลายกด2เร็วๆเร็วๆ ใครที่เขียนสมการเคมีไม่เป็นเลย หรือโหคุณครูหนูใส่สถานะไม่เคยถูกเลย อะไรนะมันละลายไม่ละลายวันนี้ครูให้3เทคนิค ถ้าได้3เทคนิคเนี้ยเกินครึ่งแล้ว ครูให้เกินเกือบจะ 100% แล้วล่ะ เหลืออีกนิดเดียวซึ่งมันยาวแล้วมันซับซ้อนที่ยังไม่ออกมาให้หน้าไลฟ์เพราะว่าหน้าไลฟ์เนี่ยมันจะมีทั้งแบบเด็กเพิ่งเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะซับซ้อนขึ้นเดี๋ยวจะยิ่งงงกันไปใหญ่ครูอยากให้เข้าใจง่ายๆ มาเก็บเทคนิคเคมีวันละนิดกับครูนิดนะคะ ครูนิดวิชิตเคมีนะ จะได้เคมีจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหนูๆอีกต่อไปอ่ะใครตอบได้ลิเธียมไอออนโซเดียมไอออนโพแทสเซียมไอออนแอมโมเนียมไนเตรตอะซิเตตถ้าเห็นสารพวกนี้โผล่หัวมาจะเออยู่ในสารประกอบละลายหรือไม่ละลาย ละลายหรือไม่ละลาย soluble หรือ insoluble <laughs> ใครตอบได้อ้าวพวกนี้จะละลายได้ละลายได้นะคะ ถ้าเห็นทั้งหมดที่ครูให้เทคนิคที่1เนี่ย อันนี้คือละลายอะไรคะลูก ละลายได้นะ ถ้าสารประกอบมีลิเธียมไอออน โซเดียมไอออน โพแทสเซียม แอมโมเนียม ไนเตรต อะซิเตต พวกนี้ละลายได้ เช่นอะไรบ้าง เช่น ตืด ลิเธียมอะไรเอ่ย เช่น ลิเธียมอะไรนะ ที่คนเห็นบ่อยๆ ลิเธียมอะไรคะ ลิเธียมคลอไรด์อย่างนี้ก็ได้ หรือโซเดียมคลอไรด์อันนี้สารประกอบพวกนี้ละลายได้นะ อ้าว มาได้แล้ว1เทคนิคนะคะ วันนี้ครูจะให้3เทคนิค แค่ได้3เทคนิคนี้ก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้ละ แล้วก็สามารถครูมั่นใจว่าเวลาหนูเขียนสมการหนูจะเขียนได้ง่ายขึ้นนะ ได้ง่ายขึ้น พี่ๆที่อยู่ม.ปลายวิชาวิทย์กายมีนะคะลูก เรื่องการละลายไม่ละลาย แล้วก็อยู่ในเคมี1การเขียนสมการเคมี เรื่องนี้ออกข้อสอบหมดเลย การเรียนเคมีอ่ะลูกมันเป็นการเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน ถ้าหนูไม่เข้าใจจุดใดจุดหนึ่งแล้ว มันจะเป็นจุดบอดทำให้หนูพลาดคะแนน เพราะฉะนั้นเวลาครูมาไลฟ์ครูจะหยิบจุดที่สำคัญสำคัญออกมาไลฟ์ให้ แล้วก็พยายามทำให้มันง่ายที่หลายๆคนสามารถที่จะพอฟังได้นะคะ ครูก็จะหยิบมาอย่างวันนี้ก็หยิบมา 3 เทคนิคอย่างเงี้ยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะอ้าวมาดูต่อข้อ 2 ข้อ2ให้ถ่ายข้อแรกไปแล้วเทคนิคที่ 1 เทคนิคที่ 2 ถ้าใครเห็นสารประกอบคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ถ้าใครที่จะพอแบบอ่านภาษาอังกฤษแล้วรู้เรื่องในโพสต์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ครูจะไลฟ์ครูได้ใส่ตัวนี้เข้าไปให้นะคะเผื่อนักเรียนมาดูย้อนหลังหรือนักเรียนอยากเอาไปใช้ เพราะว่าข้อมูลจาก textbook เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำและถูกต้องที่สุดแล้วอ่ะถ้าเห็นคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์แล้วจับกับปึ๊บมาจับมาแต่งงานกับฟืบคุณครูทำไมจับสารมาแต่งงานกันทำเกิดสารประกอบไงลูกมาเกิดสารประกอบกับ3ตัวนี้มาเกิดสารประกอบกับ Ag แล้วก็ Hg Hg นะจ๊ะ Ag Hg ให้2 2บวกแล้วก็ Pb 2บวกครูให้ทายว่าละลายหรือไม่ละลายอ่ะข้อ 2ถ้าเห็นสารประกอบที่เกิดจากใครบ้าง3ตัวคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์มาเกิดสารประกอบกับ silver ion แล้วก็นี่ Hg Hg 2 2บวกแล้วก็ lead 2 ion ถ้าเห็นพวกนี้แล้วจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรจะสามารถละลายได้หรือไม่ละลายซอซันถูกต้องละลายได้ครับเก่งมากเลยซอซันนะคะให้ได้เกรด4เคมีเลยนะลูกนะ <laughs> อ้าวมาดูต่อมาดูต่อคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์มาจับเอ๊ะทำไมคอมเมนต์ครูไม่เห็นไม่เป็นไรมาจับกับ silver ion mercury ion แล้วก็ มี Hg ห้อย2ด้วยนะลูก2บวกแล้วก็ Pb 2บวกถามหน่อยว่าถ้าเห็นพวกนี้ละลายได้ไหม ถ้าละลายไม่ได้เราจะไปเขียนแตกออกเป็น Pb 2บวกคลอไรด์2บวกอย่างนี้ไม่ได้นะลูกถ้าไม่ละลายนะคะเวลาเขียนสถานะพวกนี้ไม่ละลายมันจะตกเป็นตะกอนเดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปให้ดูรูปของ silver chloride เมื่อกี้นะเวลาเขียนสมการจะไม่สามารถแตกเป็นไอออนได้อ้าวให้ทายโอเคซอซันบอกไม่ละลายถูกต้องเก่งมากลูกไม่ละลายนะคะเย่อ่ะข้อนี้จะไม่ละลายไม่ละลายนะคะไม่ละลายโอเค มาดูเทคนิคที่ 3 เทคนิคสุดท้ายวันนี้ครูกะไม่ไลฟ์นานนะคะ วันนี้ครูสอนยาวครูเพิ่งเลิกสอนไปนะคะครูก็เลยมีเวลาแป๊บหนึ่งอะมาให้ 3 ข้อง่ายๆนะคะอ้าวมาเทคนิคที่ 3 เทคนิคที่ 3 เห็น SO4 โผล่หัวมาปุ๊บสารประกอบซัลเฟตสารประกอบซัลเฟตโผล่หัวมาแล้วก็มาแต่งงานกับปุ๊บ <laughs> มาจับกับอะไรเอ่ย มาจับกับแคลเซียม2บวก แคลเซียม2บวก SR 2บวก แล้วก็ BA 2บวก หรือก็ PB 2บวก อ้าว เช่นนะคะ เช่นอะไรอ่ะ EX EX ปึ๊บ แคลเซียมซัลเฟต อย่างนี้ให้ทายว่าละลายหรือไม่ละลาย หรือไม่ก็แบเรียม ซัลเฟตให้ทายว่าละลายไหมละลายไหมข้อ 3 ใครตอบได้ซอซันตอบได้หรือเปล่าว่าเทคนิคที่ 3 เนี่ยละลายไหมคะ ถ้าเห็นซัลเฟตโผล่หัวมาปุ๊บซัลเฟตมาจับกับแคลเซียมนี่มาจับกับ SR แบเรียมเลดนะคะ ถามว่าเทคนิคที่ 3 เนี่ยละลายไหม ถามว่ามีเทคนิคเยอะกว่านี้ไหมมีค่ะลูก แต่มันจะมีข้อยกเว้นยิบยิบย่อยๆ เหมือนว่าถ้ามาจับกับหมู่ 1แล้วละลายได้ แต่ไปจับกับหมู่ 2แล้วละลายไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จะลึกลงไปกว่านี้นะคะ โอเค ไม่ละลายหรือเปล่าครับฮ่าฮ่าเทคนิคที่ 3 ก็อะไรเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ละลายลูกไม่ละลาย ไม่ละลายนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า insoluble นะคะ insoluble ก็คือไม่ละลายนั่นเอง ไม่ละลายเนาะอ่ะสรุปวันนี้ 3 เทคนิคที่ครูให้เดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างสารแล้วให้หนูๆลองทายซิว่า ตัวนี้ละลายหรือไม่ละลายนะคะเพราะฉะนั้น 3 เทคนิคที่ครูให้วันนี้นะเลื่อนกลับมาดูเลื่อนกลับมาดูฟืบเทคนิคที่ 1 เทคนิคที่ 1 ถ้ามีลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม แอมโมเนียมไนเตรตนะคะ แล้วก็อะซิเตตตัวนี้คือละลายอะไรคะลูก ละลายน้ำ ละลายน้ำก็แตกตัวเป็นไอออน เป็น A อะไรคะลูก เป็น AQ ได้นะคะ แต่ข้อ 2 คลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ซิลเวอร์เมอร์คิวรีตัวนี้เป็นสารประกอบเช่นอะไรนะ เช่นอะไรเอ่ย เป็นสารประกอบเช่น ตืดตืด PbCl ห้อย2อย่างเงี้ย ตัวนี้ถือว่าไม่อะไรคะลูก ไม่ละลาย ใช่แล้วเก็บข้อสอบได้แน่นอนชัวร์ค่ะ ได้ 3 เทคนิคนี้ แล้วรับรองว่าเขียนสมการเคมีได้แน่นอน เทคนิคที่ 4 ที่ 5 เนี่ยจะซับซ้อนขึ้นไปนะคะ ถ้าไลฟ์หน้าเพจเดี๋ยวจะมีคนงงบอกว่าคุณครูมันยากนะคะ มันยกแต่ไม่เป็นไรค่ะ แต่ในคอร์สครูมีให้อย่างละเอียดนะคะ วันนี้มาให้ 3 เทคนิคง่ายๆทำข้อสอบได้แน่นอนลูก ไม่ละลาย ถ้ามีซัลเฟตมาจับกับแคลเซียมไอออน พวกนี้คือไม่ละลาย ทีนี้พอรู้แล้วครูจะให้กลับไปดูรูปเมื่อกี้มาดูรูปเมื่อกี้ อะไรที่ละลายได้เนี่ยจะแตกตัวเป็นไอออนแบบนี้ เป็นโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนอย่างนี้เห็นไหมทำไมซิลเวอร์ไนเตรตถึงละลายได้ใครตอบที่เมื่อกี้ที่ครูบอก เพราะว่าไนเตรตทุกตัวโผล่หัวมาปุ๊บละลายได้เห็นไหมคะลูก และตัวนี้โซเดียมเห็นหัวโซเดียมออกมาปุ๊บตัวนี้ละลายได้ แค่นี้เองเวลาเห็นน่ะ เห็นไหมได้3เทคนิคครูไปใช้เห็นไหมคะลูกอ้าวซิลเวอร์จับกับคลอไรด์ละลายไหมไม่ละลายไม่ละลายก็ไม่แตกตัวเป็นไอออนตกผลึกลงมาเหมือนเดิมหนูเคยเห็น อ่ะเอาปูนขาวเอาปูนนี่แหละปูนบ้านเราเนี่ยปูนซีเมนต์เนี่ยไปละลายน้ำแล้วมีตะกอนสีขาวๆไหมคะไอตะกอนนั้นน่ะก็เป็นตะกอนของแคลเซียมคาร์บออะไรคะคาร์บอเนตอย่างเงี้ยคาร์บอเนตจับกับหมู่2ก็ไม่ละลาย ซึ่งเป็นอีกเทคนิคในการดูแต่วันนี้ครูมาให้3เทคนิคง่ายๆก่อนทีนี้ลองมาทายกันซิเดี๋ยวครูให้ทายฟึบครูให้ทายนะตัวแรก ใครตอบได้ AgBr สมมุติว่าครูให้เป็น AgBr Silver Bromide ใครตอบได้ว่าละลายหรือไม่ละลายอ้าวลองได้3เทคนิคไปแล้ว เดี๋ยวครูจะให้โจทย์สัก4ข้อใครได้ไปแล้ว <laughs> ซิลเวอร์โบรไมด์ซิลเวอร์โบรไมด์ silver คืออะไรคะลูกซิลเวอร์โบรไมด์ละลายหรือไม่ละลาย ใครละลายกด1ไม่ละลายกด2ซิลเวอร์โบรไมด์ใครละลายกด1ไม่ละลายกดอะไรคะกด2มาดูซิลเวอร์โบรไมด์เห็นไหมคะตัวนี้นะคะเป็น Ag บวกกับหมู่อะไรคะลูกบวกกับโบรไมด์ซึ่งอยู่ในกฎข้อไหนที่ครูให้เมื่อกี้อยู่ในเทคนิคข้อไหนเอ่ยเทคนิคข้อที่อะไรคะลูกใครตอบได้โอเคเทคนิคข้อที่3ถ้าอยู่ในเทคนิคข้อที่3ละลายหรือไม่ละลายลูกไม่ละลายอย่างนี้เขาไม่สามารถที่จะละลายได้นะคะโอเคไม่ละลายครับอ๋อซิลเวอร์โบรไมด์บอกผิดอยู่ในเทคนิคข้อที่อะไรนะเมื่อกี้ข้อที่2ใช่ข้อที่2ถูกแล้วอยู่ในข้อ2ไม่ละลายนะคะ ต่อไปเอาอีกสัก2อัน แคลเซียมคลอไรด์อันนี้หลอกคนมาเยอะแล้วคุณครูไหนคุณครูบอกว่ามีไอโอไดด์คลอไรด์ตัวนี้โบรไมด์แล้วไม่ละลายแต่ทำไมข้อนี้แคลเซียมคลอไรด์เวลาเราดูนะลูกแคลเซียมเป็นแคลเซียมกี่บวกคะเป็นแคลเซียม2อะไรเอ่ยแคลเซียม2บวกนะ ทีนี้เวลาเกิดสารประกอบแคลเซียมคลอไรด์ละลายหรือไม่ละลายให้ทายถ้าละลายกด1ไม่ละลายกด2ละลายหรือไม่ละลายเดี๋ยวดูก่อนละลายหรือไม่ละลาย ข้อนี้นะคะข้อนี้ละลายได้ค่ะลูกข้อนี้ละลายได้เพราะไม่ได้อยู่คือคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์จะไม่ละลายกรณีที่เขาจับแค่อะไรคะลูก Ag Pb Hg นอกเหนือจากนี้เขาก็ละลายปกติเห็นไหมคะโอเคมาดูต่ออีกสักข้อหนึ่งอะให้อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้าย Pb NO 3ห้อย2PbNO 3ห้อย2ข้อนี้ละลายหรือไม่ละลายPbNO 3ห้อย2เห็นไนเตรตโผล่หัวมาปุ๊บเป็นยังไงทันทีคะลูกถ้าเห็นไนเตรตโผล่หัวมาโอเคซอซันเก่งมากถูกต้องละลายน้ำได้ถ้าเห็นไนเตรตโผล่หัวมาปุ๊บ แสดงว่าละลายได้ไหมลูกจากกฎข้อที่1ที่ครูให้มีอะไรบ้างกฎข้อที่1กฎข้อที่1มีลิเธียมโซเดียม โพแทสเซียมแอมโมเนียมไนเตรตนะคะพวกนี้คือเป็นยังไงคะลูกก็สามารถที่จะละลายได้นี่เห็นไหมคะอันนี้ใช้กฎข้ออะไรเอ่ยกฎข้อ1อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะโอ้โหซอซันเก่งมากเลยละลายได้วันนี้ครูให้3เทคนิคไปใช้อย่าลืมนะคะลูกว่าเวลาที่เราจะดูทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องการละลายครูถามต่อทำไมเราถึงต้องรู้ว่าสารใดละลายน้ำได้สารใดไม่ละลายเหตุผลเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราจะไปเขียนสมการเคมีเรารู้เริ่มต้นเวลาเราจะใส่สถานะของสารนะลูกถ้าอะไรที่ละลายได้อย่างโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยเริ่มต้นนะคะโซเดียมคลอไรด์เวลาแตกออกก็จะเป็นอะไรคะลูกโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนอย่างเงี้ยแตกออกเป็นสารละลายโอเคซอซันถูกต้องเทคนิคที่1เก่งมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันหลังครูจะมาสอนเทคนิคในการเขียนสมการเคมีแต่ก่อนที่หนูจะไปเขียนสมการเคมีหนูต้องรู้3เทคนิคที่ครูให้ในวันนี้ก่อนเพื่อเอาไปใช้และจำง่ายๆนะคะทั้ง3ข้อนี้ใครที่ไม่ทันหรือจดไม่ทัน อันนี้ ตัวนี้โพสต์นี้จะอยู่ที่โพสต์ปักหมุดก่อนที่ครูจะบอกนะคะเอา3เทคนิคไปใช้และเดี๋ยววันต่อไปที่ครูจะมาไลฟ์เกี่ยวกับการเขียนสมการเคมีแล้วใส่สถานะสารด้วยจะได้ง่ายนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะอย่าลืมนะคะว่า ดูแลตัวเองมีเป้าหมายของตัวเองนะคะถ้าสนใจอยากเรียนเคมีที่มีรายละเอียดและลึกกว่านี้ก็ inbox สอบถามได้เลยเนื้อหาพวกนี้จะอยู่ในปรับพื้นฐานเคมีนะคะ Introduction แล้วก็ถ้าเจาะลึกลงไปกว่านั้นก็จะอยู่ในเคมี1หรือน้องๆหนูๆที่อยู่ม.3 เตรียมตัวสอบเข้าม.4 ก็จะมีคอร์สของเขานะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมนำ3เทคนิคที่ครูให้ไปใช้ใช่ถูกต้องซอซันละลายได้จะเป็น AQ ถ้าไม่ละลายก็จะเป็น S จะตกเป็นตะกอนแบบนี้นะคะโอเคไหมโอเคไหมวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ